สำหรับท่าต่อไปเราจะบริหารกล้ามเนื้อ ต้นขา กล้ามเนื้อ สะโพกด้วยการเตะเท้าไปด้านหน้า และด้านหลังนะครับผมทำสลับกัน ข้างละยี่สิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสลับข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ